นิทานธรรมะเรื่อง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งกลางหุบเขา มีชายคนหนึ่งชื่อว่า แทน เขาเป็นชาวนาผู้ขยันขันแข็ง แต่ในใจของเขามักมีความโลภและความอิจฉาริษยา ต่อหน้าผู้อื่น เขาดูเหมือนจะเป็นคนดี แต่ในยามลับหลังเขากลับคอยแย่งชิง และทำร้ายผู้อื่นเพื่อประโยชน์ของตัวเอง วันหนึ่ง แทนได้ยินข่าวลือว่าในป่าลึกมีต้นไม้แห่งกรรม ต้นไม้นี้ไม่เหมือนต้นไม้ทั่วไป มันสามารถเติบโตด้วยสิ่งที่คนกระทำ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว แทนรู้สึกสนใจมาก เพราะเชื่อว่าต้นไม้ต้นนี้อาจให้ผลที่ช่วยเพิ่มพูนทรัพย์สินของเขาได้ แทนจึงออกเดินทางเข้าไปในป่า และพบต้นไม้ต้นหนึ่งที่สูงใหญ่ และแปลกตามันดูเหมือนจะรอคอย ใครสักคนมาดูแล แทนรู้สึกดีใจ และเริ่มปลูกพืชผัก และต้นไม้เล็กๆ รอบๆต้นไม้นั้นวันคืนผ่านไป เขาสังเกตว่าต้นไม้เริ่มออกผล แต่ผลของมันกลับมีสองลักษณะ ผลหนึ่งดูสดใสหอมหวานส่วนอีกผลดูเหี่ยวเฉา และมีกลิ่นเหม็น เขาเก็บผลสดใสมากิน พบว่ามันมีรสชาติหวาน อร่อย และทำให้เขารู้สึกมีพลัง แต่เมื่อเขาลองเก็บผลที่เหี่ยวเฉา และเหม็น มากินก็รู้สึกปวดท้องและอ่อนแอทันที แทนเริ่มสงสัยว่าทำไมต้นไม้ถึงให้ผลเช่นนี้ จึงถามต้นไม้ว่าทำไมผลของมันแตกต่างกันเช่นนี้ ต้นไม้ตอบด้วยเสียงนุ่มลึกว่าข้าเติบโตจากกรรมของเจ้ากรรมดีที่เจ้าทำเป็นดั่งปุ๋ยที่ทำให้ผลของข้าหวาน และมีพลัง ส่วนกรรมชั่วของเจ้าคือพิษที่สร้างผลเน่าเหม็น เจ้าจะได้กินสิ่งที่เจ้าปลูกไว้เอง แทนรู้สึกสะเทือนใจมาก เพราะเขาตระหนักว่าในอดีตเขาเคยทำร้าย และเอาเปรียบคนอื่น เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แม้เขาจะปลูกต้นไม้และทำงานหนักในวันนี้ แต่กรรมเก่าก็ยังตามมาให้ผลเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจจริง และขอโทษคนที่เขาเคยทำผิด ไม่นานนักผลเน่าเหม็นก็เริ่มลดน้อยลง และผลที่หวานหอมก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นแทนเรียนรู้ว่าบาป บุญ คุณ โทษ ล้วนเกิดจากการกระทำของเราเอง และเราต้องรับผลของมัน ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ข้อคิดต้นไม้แห่งกรรมในเรื่องเปรียบเสมือนชีวิตของเรา การกระทำที่ดีจะส่งผลดี และเป็นปุ๋ยบำรุงให้ชีวิตเจริญงอกงาม ส่วนการกระทำที่ชั่วจะเป็นพิษที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง ดังนั้น จงเลือกปลูกต้นไม้ของเราด้วยความดีและความเมตตา เพื่อผลที่หวานหอมในอนาคต